ครับพี่น้องคลิปนี้เราก็จะมาเฮ็ด เหยื่อตกปลานิลเนาะพี่น้อง โดยวัสดุหาง่ายครับ หนึ่งคือ หัวอาหารปลาดุกเนาะ สอง รากผักชีสามข้าวเหนียวครับ ปั้นหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็สิ ตำกันเนาะ ตำ หัวอาหารปลาดุกกันเนาะแล้วก็ตามด้วย หั่น รากผักชีก่อนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับ จะใส่น้ำก่อนจักหน่อย 20 วิเนาะครับแล้วก็มาใส่ครก เดี๋ยวหั่นรากผักชีใส่ ตำพร้อมกันเลยครับ ชีลงไปครับ ตำเลยครับ ต่อไป เมื่อหัวอาหารพริกน้ำเพื่อ สิตำง่ายนะพี่น้อง แต่เราบ่ใส่น้ำ มันสิกระเด็นเนาะ สักครู่ ข้าวเหนียวลงไปเลยครับ ตำเนื้อเลย นี่ก็ เราตำเสร็จเรียบร้อยกันดี ในหน้าตาเป็นนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ ถุงห่อเลยครับ ใส่ถุงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเองเนาะ ตอนนี้ยัง เสร็จแล้วเราก็ปั้นเป็น คำๆแบบนี้เนาะเพื่อสะดวกในการ เพาะตะขอเบ็ดของเรานะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับ นี่ก็คือเสร็จแล้วพร้อมใช้แล้วเนาะพี่น้อง ครับแรกเราก็ต้อง เหยื่อล้อกันเนาะพี่น้องเนาะ คือหัวอาหารปลาดุกของเรานี่แหละ หว่านไปเลยครับ เพื่อเรียกร้องความสนใจให้เพื่อนมาเนาะ ให้ปูได้กิน ปลามาสอบ ครับพี่น้องใส่ งามๆเลย นี่คือข้าวเหนียว ใส่หัวอาหารปลาดุกเนาะตำใส่กันพี่น้อง นี่ครับ ฝ่ามือเนาะ ใส่กำลังพอดีครับ เบิ้งครับ พอแจ่วแรงดูครับพี่น้อง